สวัสดีครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลาอันแสนเนิ่นนานแล้วที่ผมไม่ได้โกนหนวดเลย หกเดือนได้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้เริ่มกลับมากินข้าวกันได้แล้ว ก็ได้ไปกินข้าวตามร้านอาหารต่างๆ ก็โอ้โห ได้เวลาที่เราจะโกนหนวดกันแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเราเนี่ยจะกลับไปเป็น สิบสี่ ครั้งไหม แล้วผมจะเดินไปเดินมาทำไม นั่นนะสิ ไปไปเริ่มโกนหนวดกันเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้โห ตั้งอย่างกับซ้อมไว้ นี่ นี่ production ใหญ่นะครับผม production ใหญ่ ไปเรามาเริ่มโกนหนวดกันเลยดีกว่าครับทุกคน เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าก่อนกับหลังเนี่ยอันไหนจะเท่กว่ากัน เริ่มโกนหนวดกันเลยดีกว่าครับทุกคน
One hour later.
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ อืม สิบสี่ ครั้งนะครับ ก็ชอบแบบไหนมากกว่ากันก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เมนต์มานะครับผม แล้วเจอกัน